เป็นไงความดีงามของเส้นกาบเป็นยังไงบ้าง
ยังไงบ้างคะคุณ
เส้นกา shine like the sky อะไรสักอย่างนี่นะครับ เส้นกา shine bright like the sky ใช่แล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์ครับ ของผมก็จะเป็น เส้นกา perfect whip เป็นโฟมล้างหน้า ของคุณเป็นอะไรครับ
เซนกา All Clear Milky Water ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น cleansing ผิวใสว้าว
สองตัวมันมา merge กันยังไง
มันมา merge กันก็คือ เริ่มจากขั้นตอนแรกเลยของผมก็คือ cleansing ก่อน cleansing clean ใบหน้าอะไรเงี้ย ตัวนี้มันจะดีตรงที่เครื่องสำอางกันน้ำก็ยังแบบ clean ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ clean หมดจดสะอาดครับแล้วก็แบบอาจจะต้องไม่แบบไม่ต้องถูแรงอะไรเงี้ยก็แบบนิดเดียวก็ออกอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าใช้จริงด้วย
ใช่แล้ว ใช้จริงครับ
ทำถึงที่สุดเลย
ใช่แล้ว step ที่สองก็เป็น
ค่ะ
โฟมของเจมีไนน์
ใช่ของผมก็จะเป็นเซนกา
เป็นยังไงสิ
Perfect Whip ครับ ก็จะเป็นโฟมที่ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะใช้กันอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะผมก็ใช้ แม่ผมก็ใช้
เออใครๆก็ใช้
ก็คือใช่ใช้ผมใช้มาตั้งนานแล้วเนี่ยคือ
เออ
มันจะเป็นโฟมที่เอาไว้ล้างหน้านี่แหละครับ แต่ว่ามันจะมีความพิเศษตรงที่มันจะช่วยบำรุงด้วย แล้วก็ช่วยไปเพิ่มความชุ่มชื้นในผิวหน้าเราด้วยทำให้แบบ ไม่ใช่แค่ล้างหน้าให้สะอาดแต่ว่าช่วยบำรุงด้วยครับ
เชิญชวนนิดนึงครับลูก
ครับ
ในฐานะผู้ใช้จริง
ก็เชิญชวนครับผมใช้มาตั้งนานแล้ว ผมก็อยากลองให้ทุกคนลองเอาไปใช้กันดูบ้าง เพราะว่าเซนกานี่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ทุกคนน่าจะคุ้นชื่อคุ้นหูมากันบ้างอยู่แล้ว ก็ ฝากด้วยครับ พวกเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ก็ของคุณคืออะไรนะ
เป็น cleansing ครับ
ครับ
ก็ใช้ด้วยที่จริงไม่มีสี่อันครับที่มา
สี่อันมีพี่มิวกับพี่เลิฟด้วย
วันนี้เอาพี่ขอโทษครับผมไม่ตั้งใจนะครับขอโทษครับผมไม่ตั้งใจนะครับ
ทำลายข้าวของแล้ว
อันนี้สร้างตำนานอีกแล้วนะ
เริ่มละ
ไม่ครับผมไม่ตั้งใจครับที่จริงก็ใช้ด้วยกันสี่อันเลยครับใช่แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ใช้แล้วเนี่ยจะแก้มนุ่ม
จ้ะ อ่า
หน้าหอม
ไหนเจมินายพิสูจน์ซิ
หน้าจิ้ม
นุ่มจริงหรือเปล่า
โอ้ยนุ่มนะเนี่ยนุ่ม
เปล่า
โอ้ยนุ่มนะเนี่ยนุ่ม
ของเขา
ของโค้ด
เช็คให้หน่อยเช็คโค้ดให้หน่อย
อ่ะ
จะให้หอมหรือยังไงจะให้หอมหรือยังไงจะให้หอมหรือยังไง ไม่เอาเดี๋ยวจิ้นไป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 ครับก็ฝากเซนการ์ดด้วยนะครับทั้งหมดเลยครับ
ก็อยากหน้าใสก็ไปซื้อเส้นกาได
เซนกาครับ
ใช่เลย
้ วันนี้